สวัสดีค่ะ พบกับครูยีนอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับครูยีนเรื่องการหาผลบวกของจำนวนสามจำนวน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าสามจำนวนเป็นแบบไหน การหาผลบวกของจำนวนสามจำนวนนะคะ ครั้งที่หนึ่ง สมมุตินะคะ มีเด็กหญิงคนหนึ่งซื้อแตงโมห้าผล ส้มโอสี่ผล และแอปเปิ้ลเจ็ดผล ซื้อผลไม้ทั้งหมดกี่ผลนะคะเด็กๆ ถ้าเราเห็นตัวเลขเราจะเขียนเป็นมีแตงโมห้าลูก มีส้มโอสี่ลูก และมีแอปเปิ้ลอยู่เจ็ดลูก ลูกหรือผลก็ได้นะคะเด็กๆ ทีนี้ประโยคสัญลักษณ์ปกติ ถ้าแค่ซื้อแตงโมห้าผล ซื้อส้มโอสี่ผล ซื้อผลไม้ทั้งหมดกี่ผลแบบนี้ เราก็รู้แล้วค่ะว่าเอาห้าบวกสี่อันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์เหมือนกัน เป็นการหาผลบวกเหมือนกัน แต่วันนี้เราจะมาเรียนการหาผลบวกของจำนวนทั้งสามจำนวนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมีแตงโมห้าผล ส้มโอสี่ผล และแอปเปิลเจ็ดผล ประโยคสัญลักษณ์ก็คือห้าบวกสี่บวกเจ็ดนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวิธีการทำวิธีการคิดเราจะต้องทำแบบไหน ค่ะประโยคสัญลักษณ์เดิมครูยีนยกมาไว้ตรงนี้แล้วห้าบวกสี่บวกเจ็ด ห้าบวกสี่บวกเจ็ด ขั้นตอนการทำของการบวกจำนวนสามจำนวนก็คือเราจะบวกทีละคู่ค่ะ เช่นทีละคู่หมายความว่าเราจะเอาห้าคู่สี่ก็ได้ หรือเราจะเอาสี่คู่เจ็ดก็ได้ หรือเราอยากได้เป็นเจ็ดคู่ห้าก็ได้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะครั้งที่หนึ่งหรือเรียกว่าตัวอย่างที่หนึ่ง ห้าบวกสี่บวกเจ็ดครูยีนจะเอาตัวใกล้ๆก่อน คือห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ ถ้าเด็กๆยังจำวิธีการนับไม่ได้บวกไม่คล่อง เอาตัวห้าไว้ในใจนับขึ้นมาอีกสี่ ห้าแล้วก็หก เจ็ด แปด และเก้า จะได้เลขเก้าลูกเอามาเขียนตรงนี้ค่ะ เป็นเลขเก้าส่วนเลขเจ็ดก็ยังเป็นเลขเจ็ดตัวเดิม ยกตัวนี้ค่ะ เลขเจ็ดตัวนี้ เอามาใส่ตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้บวกเสร็จแล้วเราก็จะได้ประโยคตรงนี้มาค่ะ เราก็จะได้ประโยคนี้มาใช่ไหมคะ เก้าบวกเจ็ด เรามาหาผลบวกของเก้าบวกเจ็ดกันค่ะ เก้าบวกเจ็ด ไม่ต้องโยงแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นการบวกประโยคสองจำนวนปกติ เก้าบวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะ เก้า เอาเก้าไว้ในใจ บวกไปอีกเจ็ ไหมคะ เก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อันนี้ครูยินทำให้ดูนะ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก เด็กๆก็ใส่ได้สิบหก ง่ายไหมคะ ได้คำตอบแล้วว่าห้าบวกสี่บวกเจ็ด และห้าบวกสี่บวกเจ็ด ได้คำตอบเป็นสิบหก เก่งมากค่ะ เด็กๆได้เหมือนครูยีนไหมเอ่ย ต่อไปไปดูพร้อมกันค่ะ เอาห้าบวกสี่แล้ว เดี๋ยวเราลองเอาสี่บวกเจ็ดก่อน เอาห้าไว้เฉยๆนะ เราลองเอาสี่บวกเจ็ด เอาสี่บวกเจ็ด ตรงนี้ล่ะเขียนอย่างไร ตรงนี้เขียนอย่างไรใช่ไหมคะ ตรงนี้เขียนเหมือนเดิมค่ะ ห้าไม่ได้ไปยุ่ง ก็เอาห้ามาเขียนก่อนค่ะ ห้า หลังจากนั้นเด็กๆก็ไปเอาสี่ โอ้ย ขอโทษค่ะลูก หลังจากนั้นเด็กๆก็ไปเอาสี่บวกเจ็ด สี่บวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก แอบคิดนะ ต้องคิดนะ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ได้แล้วค่ะ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด หลังจากนั้นก็จะเหลือสองตัว ห้าบวกสิบเอ็ด เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าใครจำไม่ได้ ก็เอาสิบเอ็ดไว้ในใจและนับต่อไปอีกห้า หรือถ้าใครจะตั้งแบบนี้ก็ได้ การตั้งบวกแบบไม่มีทด สิบเอ็ดบวกห้า แต่ลูกต้องตั้งหลักให้ทำไมกันคะ ให้ตรงกัน จะเอาห้าไว้ข้างล่างหรือเอาห้าไว้ข้างบนก็ได้ เพราะว่าสลับกันแล้วยังไงก็มีผลลัพธ์เท่ากัน เด็กๆก็จะเห็นง่ายขึ้นว่า หนึ่งบวกห้าได้หก เห็นไหมคะ หนึ่งบวกไม่มีตัวบวกหรือบวกศูนย์ได้หนึ่ง เพราะฉะนั้น สิบเอ็ดบวกห้าก็ได้สิบหก ไม่ว่าเราจะเอาคู่ไหนก่อนนะคะ เด็กๆ ไม่ว่าจะเอาห้า เอาห้าบวกสี่ก่อน หรือเอาสี่บวกเจ็ดก่อน ถ้าตัวเลขเป็นชุดเดียวกัน คำตอบจะยังเป็นสิบหกเสมอนะคะ เด็กๆ ต่อไปยังอยู่ในข้อเดิม ครูยีนบอกแล้วว่า อันแรกเราใช้ห้าบวกสี่ใช่ไหมคะ อันที่สองเราใช้สี่บวกเจ็ด แต่อย่าลืมนะคะ เด็กๆบางคนเราคิดไม่เหมือนกัน รอบนี้คุณครูจะเอาห้าบวกเจ็ดก่อน ห้าบวกเจ็ดก่อนนะคะ ห้าบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ ลองคิดเอาเจ็ดไว้ในใจ แล้วนับขึ้นไปต่อไปอีกห้า ได้เท่าไหร่คะลูก ติ๊กตอก ติ๊กตอก สิบสอง นั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สิบสอง แล้วตัวอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้ยุ่งคือตัวตรงกลาง ก็เอา สิบสอง มาบวก สี่ เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ สิบสอง บวก สี่ ตรงนี้ถ้าเด็กๆมีสองวิธีเหมือนเดิม ตั้งบวกก็ได้ หรือการนับเพิ่มต่อก็ได้ค่ะ ก็เอา สิบสอง ไว้ในใจ แล้วเพิ่มไปอีก สี่ เด็กๆก็จะเห็นว่าผลลัพธ์มันคือ สิบ หก เรามาสรุปพร้อมกันนะคะ ว่า ห้า บวก สี่ บวก เจ็ด ได้เท่ากับ สิบหก ดังนั้นที่เราบอกว่าซื้อผลไม้ทั้งหมดจุดๆๆผล ก็ได้ทั้งหมด สิบหก ผล แต่เด็กๆขาอย่าลืมตรงนี้มีตออบตอบนะคะ ตัวเลขต้องเขียนเป็นเลขไทย ครูยีนเว้นที่น้อยไว้หรือเปล่า ปึ๊บ แบบนี้ค่ะ อาจจะเขียนไม่สวยนะ ครูยีนใช้เมาส์เขียน แบบนี้ค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆ ถ้าง่ายเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่สอง สี่สิบเจ็ด บวก แปดสิบเก้า บวก ยี่สิบสาม ทีนี้ครูยีนไม่ให้ทำหลายตัวค่ะ ครูยีนให้เด็กๆสังเกตว่ามีตัวไหนที่รวมกันได้ สิบ เพื่อความง่ายของการทำนะคะ สังเกตดีๆนะ ลงท้ายด้วย เจ็ด ลงท้ายด้วย เก้า ลงท้ายด้วย สาม เด็กๆดูวิธีคิดนะคะ สี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบสาม ทำไมถึงเลือกตัวนี้ เด็กๆขาทำไมถึงเลือกตัวนี้ใช่ไหมคะ เพราะตรงนี้เป็น เจ็ด กับ สาม เจ็ด บวก สาม เท่ากับ สิบ ใช่ไหมคะลูก อยู่แล้วว่า เจ็ด บวก สาม ได้ สิบ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบ ตรงนี้นะ สี่สิบ บวก ยี่สิบ สี่สิบ ไว้ในใจ นับต่อไป ยี่สิบ สี่สิบ ก็ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบ แล้วตรงนี้อีก สิบ กลายเป็น เจ็ดสิบ ง่ายไหมคะ เจ็ดสิบ บวกด้วยตัวที่เหลือคือ เห็นไหมคะ แปดสิบเก้า เจ็ดสิบ บวก แปดสิบเก้า เด็กๆอย่าเพิ่งตกใจค่ะ สังเกตที่หลักหน่วยบวกที่หลักหน่วย ศูนย์ บวก เก้า ได้ เก้า เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปบวกที่หลักสิบ ตัวต่อไปบวกที่หลักสิบ เจ็ดบวกแปด เด็กๆเอาแปดไว้ในใจนับต่อไปอีกเจ็ด แปดแล้วก็เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เก่งมากค่ะ ได้สิบห้า เด็กๆก็เอามาเขียน สิบห้า แต่จริงๆแล้วมันคือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ดังนั้น สี่สิบเจ็ด บวก แปดสิบเก้า บวก ยี่สิบสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เก้า เราเลือกทำวิธีเดียวก็ได้ค่ะ มันได้คำตอบเหมือนกันนะคะเด็กๆ หนึ่งร้อย ห้าสิบ เก้า ง่ายไหมคะเด็กๆ วันนี้เรามาสรุปกันนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในการหาผลบวกของจำนวนสามจำนวนนะคะ ก็คือง่ายๆเลยค่ะ การบวกจำนวนสามจำนวนจะต้องบวกสองจำนวนก่อนนะคะ จำนวนใดก็ได้สองจำนวนก่อน แล้วบวกจำนวนที่เหลือไม่ว่าจะบวกยังไง ข้างหน้าข้างหลังหรือตรงกลาง ผลบวกก็เท่ากันเสมอค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ